เอาพัดลมออกมาอีก
ป่า
ยายป่าละอูหมดป่าแล้ว
ไอ้หนู
เออนอนดูนอน
คนดี
เหมือนใครอะ เอ้ย
หน้าใหญ่
จะหอมไม่เละ
หน้าใหญ่
คิดถึงจังเลยลูก วันนี้แม่อาบน้ำให้อีกรอบไหม เอากระมัง
โอ้ สิงโต
ไหน
สิงโตนอนเฝ้ายาย
ไหนไหน โอ้โห เป็นไงลูก เฮ้ย หยุดไปอ่ะ ไม่เจอกันอาทิตย์หนึ่ง คิดถึงกันไหม นะ เล่นคางคก
เล่นคางคก
ไม่ให้เล่นนะคางคกอ่ะ
น้ำลายยืด
อันนี้
วันนี้มาสีเขียวเป็นกบเลย
กบ โอ๊ะ โอ๊ะ
กบเล็กแต่หัวลูกใหญ่
ยายว่าหัวลูกใหญ่
ไม่ พอลายนี่เหมือน
รู้แล้ว บักกัก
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 ภาษาอะไร บักกัก
ใหญ่
เป็นไงล่ะนะ
ภาษาอยุธยา
เป็นไงล่ะลูก วันนี้อากาศดีไหม
วันนี้
วันนี้ไม่ร้อนเท่า
อย่างนี้ก็อยู่บ้านยายได้แล้วเนี่ย
พอสายๆ
คุ้นแล้ว
มีเหงื่อ เมื่อเช้าไม่มีนี่เลยแบบลมเย็น
นอนเฝ้ายายอย่างเท่เลยดู
วันนี้อากาศดี
อากาศดี อ่ะ กินน้ำไหมล่ะ อ่ะ ถือหาอะไรลูก
มา กินน้ำ กินน้ำ กินน้ำ
กินน้ำ กินน้ำแน่เลย
อ้วน
อ้วน
อ้วนนะ ก็ต้องอ้วนธรรมดา เด็ก